สวัสดีค่ะพบกับ Jackieyim channel วันนี้ Jackie นะคะอยู่กับ
เหมยลี่
เพื่อนมาหาแล้วเราก็อยู่นอกสถานที่วันนี้เราจะมา
แกะ
รีวิวขนม
กล่อง
แกะกล่องขนมจากญี่ปุ่นนะคะนี่แบบนี้เลย เริ่มที่ของใครก่อนดี
ของเหมย
โอเค เริ่มที่ของเหมยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
ดี
แกะกล่องออกมาตัวนี้น่าจะเป็นคุกกี้โปเกมอนซื้อได้ที่สนามบิน
นี
หรือเป่ล่าไม่รู้ซื้อได้ที่ไหนบ้างอะแกะเลย แกะเลย แกะสดๆตั้งสีเลยแกะเลย
แกะเลยนะ
เราต้องแกะให้ packaging มันขาดด้วยเหรอ
อุ้ยเฮ้ยสวยใช่ปะ
แกะเลยเพราะเดี๋ยวก็กิน มา
จะมีคนรู้ไหมเนี่ย
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
แกะ เขาไม่เห็นตอนแกะเลยอ่ะ
แกะเลยเขาไม่เห็นว่าแกะไม่เป็นไรอะ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ
แกะขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ขออนุญาตเก็บไว้นะเพราะชอบโปเกมอน
เออ อุ้ยมันเป็นฝาเปิดอ่ะดูตรงพร้อมกัน
ฟ้าเปิดเหรอ เราต้องเปิดมันต้องเปิดจากทางนี้หรือเปล่าเอ้ย
หนึ่งสอง เฮ้ย มีปิดปิดปิดเปิดเปิดให้ดูแล้ว
ไหนเปิดอีกหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อ๋อมันจะมาแบบนี้
แบบนี้
มีทั้งหมดหนึ่งกล่องมีทั้งหมด6ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่นะคะเราจะรีวิวขนมกันกับเหมยเหมยจะรีวิวรสอะไร
เอาสีฟ้าก่อนไหม
โอเคมาจะซื้อกล่องไว้ให้แสดงว่าหนึ่งกล่องได้ทั้งหมด12ชิ้นนะคะอ่ะ
สีฟ้าก่อน เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
สีฟ้าน่าจะเป็นรสเนยสดหรือเปล่าเดี๋ยวให้เหมยลองรีวิว
เดี๋ยวลองชิม อ่านไม่ออกอ่ะ
คุกกี้โปเกมอนรู้เลยคือคุกกี้โปเกมอน
<laughs> เออเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่
อันนี้มันจะมีที่ฉีก
เริ่มที่กล่องนี้ก่อน ไป
ฉีกออก
ชิมซิว่าจะอร่อยถูกใจหรือเปล่า
อุ้ย เดี๋ยวให้ดมก่อนอุ้ยหอมหอมหอมกลิ่นนมเลยอ่ะ
หอมไหม หอมอุ้ยไปกลิ่นนมแสดงว่าเป็นรสนมแน่เลยรส
กลิ่นนมออกมาแล้วอุ้ยมันเป็นแผ่นอย่างนี้เว้ย
อุ้ย มีประกบด้วยปะ
เฮ้ยดูอย่างนี้ดิอัน
มีไส้เป็น white choc เหรอเป็นรูปโปเกมอนน่ารักมากดูดิ
น่ารักมากแก ย้วนออกมาอย่างนี้นะไส้มันอะแกให้ชิมเลยนะ
น่ารักมาก มันจะเป็นหวานๆหรือเปล่ากับ white choc ปะ เป็นไงได้ปะ
อร่อย
สมกับที่เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อนมไหม
อืมอร่อย
จริงปะ
หอมเลย อืมอร่อยมึงต้องชิมอ่ะ
มีหนึ่งห่อมีชิ้นเดียวเหรอ
มีชิ้นเดียวจริงๆแต่ต้องชิมนะอืม
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้
อร่อย
อ่ะเดี๋ยวให้กินชิ้นนี้หมดก่อนเอ้า
อืมอร่อยจริง
<laughs> อ่ะเสร็จแล้วนะคะมีอีกรสชาติหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นรสอะไรน่าจะเป็นรสช็อกโกแลตหรือเปล่า
กวนช็อกโกแลตเกลือ
อ่ะ นี่ให้เหมยชิม
เหมือนเดิม
ฉีก อุ้ยอันนี้ห่อเขาน่ารักเนาะเขาทุ่มเทกับ
อืม
packaging เนาะอันนี้เป็นรสช็อกโกแลตอุ้ยเป็นรสโปเกมอนเหมือนกัน
แกะออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ เหมือนเดิมล้นไส้คือทะลักอ่ะ
มันคือรสช็อกโกแลตปะไอสอดไส้เนี่ยน่าจะเป็น white choc ไหมมันคือกาแฟเหรอ
กูว่ามัน กลิ่นกาแฟอะ
กลิ่นกาแฟ
ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะกาแฟอะ
อ่ะไหนลองชิมก่อน เป็นไงบ้าง
คำแรกเล็กๆก่อน
ทำแล้วไม่เล็กคืองาน เป็นไงวะ
อืม
นานเนาะ
อืม
มันได้อะไรมันเป็นยังไง
ยังไม่ได้เท่าไหร่ อืม
เป็นไง
ไม่ถึง
ได้ปะ สรุปผ่านไหมถ้าจะซื้อเป็นของฝากจากญี่ปุ่นอันเนี้ย ฮะผ่านปะ
อร่อย อร่อยเลย
คุกกี้โปเกมอนสั
ว่าแม่งคุ้มอ่ะไส้คือแบบเต็มปากมาก
อ๋อปะ อีกนานไหมกด
อร่อยอร่อย อร่อย
ชอบรสไหนมากกว่ากันระหว่างมันคือน่าจะเป็นรสกาแฟหรือรสช็อกโกแลตกาแฟ
กาแฟ กาแฟเลย
กับนมชอบอะไรมากกว่ากัน
นม
นมนี
นมเล่ยต้องบอกอย่างนี้นมอร่อย
โอเคค่ะไปค่ะขนมอันต่อ นี่ขนมตัวต่อไปนะคะแล้วก็มาแกะซิมกันเลยตัวนี้ไปซื้อที่สนามบินนะร้านเขาบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีน่าจะเป็นเวเฟอร์เคลือบ white choc แล้วก็รสเลมอนหรือเปล่าเนี่ยแหละขอโทษกล่องด้วยนะ <laughs> นี่กล่องข้างในก็สวยนะถ้าไม่ได้ โอ้ญี่ปุ่นเด้อซื้อมาจากญี่ปุ่น
มันเหมาะกับเป็นของฝากอะกูว่า
ใช่ว้าวมาพี่เหมยคนละชิ้นเรา
มา
คนละชิ้นอันนี้กล่องนี้ได้6ชิ้นนะคะ6 ชิ้น
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่ามันสมควรเอ้า
เอาสีมือที่แกะอ่ะดีนะที่มันเป็นภาษาอังกฤษไว้อยู่ตรงนี้ที่แกะ
เอาสิ ได
นี่ไง
อ๋อ
เออ
open เขา
แต่แล้วแต่แล้วก็เหมือนเดิม open ก็จริงแต่แล้วไปไงต่อแล้วก็ฉีกอย่างนี้เหรอ
เออว่ะ โอ้ยเขาให้ฉีกอย่างนี้
อุ๊ย
อุ้ย เขาให้ฉีก
บ้านนอก
เขาให้ฉีกได
ฉีกอย่างนี้อ่ะ
้ เออแล้วก็มันมาเป็นเวเฟอร์ขอบีบขึ้นนะบีบขึ้นได้ปะ
เฮ้ย อ่ะถ้ามันเหมือนขนมไทยเซี่ยงไฮ้
เออเหมือนเซี่ยงไฮ้
ลักษณะ เหมือนเซี่ยงไฮ้แต่รสชาติ
แต่อันนี้ไม่ได้แช่เย็นมามันน่าจะมีความละลายของ white choc นิดนึงปะ ได้ไหม
เอาความรู้สึกเลยมะ ว่าเซี่ยงไฮ้ประเทศไทย
แต่อันนี้มันมีกลิ่นหอมของเลมอนนะ
เออกลิ่นมันขึ้นตีขึ้นจริง
แต่มันก็แปลกอะเลมอนไม่ควรอยู่กับ white choc
ๆกูไม่ได้อวยนะกูว่าเซี่ยงไฮ้ประเทศ
เซี่ยงไฮ้รสนม
ของประเทศไทยอันละ1 บาทอร่อยกว่า
อร่อย1 บาทมันนั่นแล้วนะ เอาให้หมดนะ
มันไปคนละทางอ่ะ มันไปคนละทาง
นี่ไม่ผ่านอันเนี้ย
อ่าผ่าน
อันนี้ไม่ได้
น่าจะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเลยอ่ะ
แต่ ทุกคนแต่อันนี้อยู่ที่ความคิดของเราสองคน
อืม มา
เขาเรียกนะความชอบของเราสองคน
เออไม่มาม่าเนาะ ไม่ต้มยำ
ก็อร่อยอยู่นะเปรี้ยวๆแต่มันก็งงนะ
ไม่ไหวอ่ะ มันไปคนละทางไม่ไหว แต่อันแรกที่กินอร่อยจริงๆอันแรกที่เกาะแกะอะไรอ่ะ
ค่ะเรามาสรุปกันว่า2ตัวนี้ควรจะซื้อตัวไหนเป็นของฝากกลับประเทศไทย
มีกระจูอ่ะ
พี่เหมยโหวตพร้อมกัน1 2 3
นี่
คุกกี้โปเกมอนนะ นี่เป็นอย่างนี้เลย นี่ มีรสกาแฟแล้วก็รสนม รสนมแล้วตรงกลางมันจะสอดไส้ white choc เนาะ
ใช่
อร่อยมากหอมหอมนัวๆไหม
มันจะออกกาแฟกาแฟ ใช่
หอมหอมนัวๆโวแล้วนะคะ ใครนะคะ ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องการหาของฝากนะคะ ก็จัดได้เลยสำหรับวันนี้แจ็คกับเหมยดี้ไปแล้วนะ